ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ เช้านี้ก็มีลูกค้าจากบ้าน เอ่อ ทางโคกสะอาดนะคะ มาเอาตัวตัดหญ้าของแบรนด์ตาเพชรค่ะ แบรนด์ตาเพชรเมตรยี่สิบเส้นนะคะ ไปใช้ในสวนยางในสวนปาล์มค่ะ ไปตัดหญ้านะคะ กราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆค่ะ แล้วก็คิวเช้าของเราค่ะ คิวเช้าของเรามีจัดส่งคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ตัวรถค่ะ ใบดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานพวนมือสองเก็บสภาพค่ะ ยางใหม่สีเส้นนะคะ คันนี้เก็บเช็คสภาพให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้ากุดจิกท่าคันโทนะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ค่ะ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรศัพท์ตอนเช้าเช้านี้ก่อนนะคะ เบอร์ติดต่อแม่ค้าค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ มุมนี้ตัวตัดหญ้าสต็อกเหลือแค่เมตรยี่สิบสองตัวนะคะ ส่วนเมตรสี่สิบจะเข้ามาวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะคะ ของตราเพชรค่ะ ผันพวนใบยี่สิบสี่ ตราเพชร สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ ใส่สี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ค่ะ มุมนี้เป็นโรตารี่มือสองนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึง สี่หมื่นสามพัน บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับรุ่นเก่ารุ่นใหม่ แล้วก็รหัสเก่ารหัสใหม่ค่ะ รหัสใหม่ล่าสุดก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ประมาณนี้นะคะค่ะแล้วก็มือสอง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ ใส่สี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ ขอบคุณค่ะ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สวยๆค่ะ สีเดิมค่ะ สวยๆเลยนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โรตารี่นาซาหนึ่งเมตรหกสิบห้า ราคา สี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ ของใหม่ โรตารี่ของใหม่ของแบรนด์ตาเพชรค่ะ หนึ่งเมตรแปดสิบห้า ราคา ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย นะคะ รถเข้ามาใหม่ รถเข้ามาใหม่นะคะ เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ ตัวรถใบดันดิน แล้วก็จะมีผานพวนนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หรือสอบถามราคาอีกรอบนึงก็ได้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ทันได้ดูค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าไม่ถึง สี่แสน ค่ะ คันนี้อาจจะ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า แถวๆนี้นะคะ ขออนุญาตยังไม่ฟันธงนะคะ ว่าคันนี้จะวางขายจริงอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ตงสามเก้าห้าหนึ่งขอนแก่นค่ะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ ชั่วโมงการทำงานนะคะ สวยๆค่ะ สวยๆเดิมๆค่ะ คันนี้อยู่ที่ราคา สี่แสน กว่าๆนะคะ สี่แสน กว่าๆค่ะ สวยๆนะคะ เข้ามาใหม่สองคันสำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี หน้าร้านที่เป็นรถวางราคา ราคาขายชัวร์ๆแล้ว แอล สามหกศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที นะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที ค่ะ แต่ว่าติดสติกเกอร์ เอส พี นะ เสากลมค่ะ เป็นตัว ดี ที นะคะ ตัวรถใบดันดินหน้าแล้วก็จะมี ผานพวนตาช้างเก็บสภาพทำสีนะคะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ค่ะ แล้วก็ ใส่ อ่า แล้วก็ยางหลังประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาคันนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองชิ้นนะคะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ชิ้นที่สามจะจบอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ชิ้นที่สามเราให้โรตารี่มือสองตาช้างราคา สามหมื่นห้าพัน นะคะ ถัดมาค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกห้า ค่ะ ตัวรถใบดันดินค่ะ แล้วก็จะมีผานพวนตาช้างค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ แปดร้อย ชั่วโมงการทำงานค่ะ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถัดมาค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ตัวรถใบดันดินหน้า ค่ะ แล้วก็จะมีผานพวน สีเดิม แล้วก็ เอ่อ เก็บสีใบดันดินหน้าคานล่างนะคะ เป็นเป็นมันถลอก มันถลอกนะคะเลยเก็บสีให้นิดนึง ส่วนด้านบนเป็นรถสีเดิมค่ะ ราคา สองชิ้นหน้าหลัง สามชิ้นกับตะแกรงกันชนหน้านะคะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ชิ้นที่สามจบในราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ ที่ขาย สี่หมื่นเก้าพัน นะ ค่ะ จบอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามชิ้น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวรถใบดันดินหน้า แล้วก็ผานพวนใหม่นะคะ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อันนี้ฝุ่นฝุ่นลงนะคะ ลูกน้องไม่ได้ล้างให้ มันฝุ่นฝุ่นมาแล้วก็ฝนลงตามนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวรถชุดตัก ถังถ่วงค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จดปี หกสี่ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงการทำงาน แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว ดี ที นะคะ ตัวรถใบดันดินหน้าแล้วก็มีผานพวนค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ยางใหม่สี่เส้นนะคะ ตัวรถใบดันดินหน้าแล้วก็มีผานพวนตาช้างค่ะ สองแสนเก้า เอ้ยไม่ใช่ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ ยางใหม่สี่เส้นนะคะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง จดปี หกสอง ตัวรถใบดันดินแล้วก็จะมีผานพวนตาช้างเซตเดิมๆที่มาจากโรงงานเลยนะคะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สีเดิมทั้งคันนะคะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ตัวรถใบดันดิน ผานพวนค่ะ ตัวนี้ก็ใช้งานอยู่ประมาณ อ่า สามพัน กว่าชั่วโมงนะคะ ปี หกสอง ราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนสามหมื่นห้า เดี๋ยวเดี๋ยว สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ยางหลังหนึ่งคู่ ยางหลังใหม่หนึ่งคู่ หลังคาใหม่นอกนั้นสีเดิมค่ะ ยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที ตัวรถใบดันดินนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ตัวรถใบดันดิน แล้วก็จะมีผานพวนค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัวรถใบดันดิน แล้วก็จะมี ผานพวนนะคะ ตามสภาพก่อนนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ รถสีเดิมนะคะ ยางหน้าเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนก็ราวๆ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนยางหลังก็ตามสภาพนะคะ ห้าสิบห้าสิบ ค่ะ ผานสามนะคะ ผานพวน ผานสี่ ยกล่องถังปุ๋ย ค่ะ ริปเปอร์ ตัวขุดมัน ค่ะ คาดสปริงค่ะ ที่ร้านจำหน่ายเงินสดนะคะ ไม่มีระบบผ่อนดาวน์หรือแนะนำให้ลูกค้ากู้ผ่านธกสมาก็ได้นะคะ รถหน้าร้านก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งมี ดี ซี หกศูนย์ นะคะ ไม่มีเล่ม เก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ มีจอห์นเดียเช่นเดิม แล้วก็มี เอ็ม ห้าพัน นะคะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มีรถ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวเปล่านะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ค่ะ แล้วก็มี เอ็ม ห้าพัน นะคะ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู กำลังประกอบอยู่นะคะ คาดว่าน่าจะราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าราคายังไม่นิ่งนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ประกอบเสร็จก่อนแล้วก็เทสดูก่อนนะคะว่า อ่า จะวางราคาไว้ที่เท่าไหร่นะคะ คือตอนนี้ เอ็ม ห้าพัน เรามีสองคันนะคะ จะประมาณนี้ค่ะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถ อะไหล่รถไถคูโบต้านะคะ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า นะคะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ค่ะ จำหน่ายเงินสดไม่มีระบบผ่อนดาวน์นะคะ หน้าร้านเราเปิดขายทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปจนถึง ห้าโมงครึ่งค่ะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ แม่ค้าขายเอง แม่ค้ารีวิวเอง แม่ค้าส่งรถเอง ติดต่อสอบถามกับแม่ค้าได้โดยตรงแค่ที่เบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า นะคะ หรือว่าเบอร์เฮีย ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ร้านเราไม่มีเซลล์นะคะ มีแค่ อ่า ทีมงานค่ะ ที่เป็นทีมช่าง แล้วก็ เอ่อ แม่บ้านนะคะ ที่มาขายรถหน้าร้านให้นะคะ แต่ว่าการขายทางช่อง YouTube หรือว่าบนหน้า Facebook หรือว่าเป็นเพจก็คือจะเป็นแม่ค้าเป็นเจ้าของร้าน คือดูแลเองหมดนะคะ ไม่มีเบอร์อื่น ไม่มีเบอร์อื่นนะคะ แล้วก็ อ่า ไม่มีเซลล์ ไม่มีอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ ระวัง อ่า มิจฉาชีพหลอกแอบอ้างนะคะ ซึ่งราคารถทั่วไปรถตามราคาท้องตลาด ราคาแต่ละร้านจะไม่ทิ้งกันกับราคาแม่ค้าที่ขายตามที่รีวิวนะคะ บางร้านขายสูงกว่า แม่ค้าบางร้านขายถูกกว่า คือมันจะไม่ทิ้งกัน มันจะอยู่ห่างกันระหว่าง สองถึงสามหมื่น บาทบวกลบประมาณนี้ ลูกค้าเข้าใจเนาะว่าบวกลบค่ะ อาจจะถูกกว่าประมาณ สองหมื่น หรืออาจจะสูงกว่าประมาณ สองถึงสามหมื่น นะคะ แต่ละร้านแต่ละพื้นที่แต่ละเกรด อาจจะสวยน้อยสวยมาก หรืออาจจะลดคนละปีหรือปีเดียวกัน แต่ว่าชั่วโมงน้อยชั่วโมงมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ค่ะ ส่วนไอ้ที่ประเภทว่าไปเจอ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกห้า สองร้อยชั่วโมงการทำงาน สองแสนห้า สองแสนหก อันนั้นมิจฉาชีพนะคะ ซึ่ง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกห้า ถ้า สองร้อย ชั่วโมงการทำงานราคาจะ หกแสน กว่าบาทนะคะ มันไม่ใช่ สอง หรือ สามแสน แน่ๆค่ะ แล้วบอกว่าผ่อนดาว อ่า ผ่อนเป็นงวดอย่างนั้นอย่างนี้ให้ติดต่อทักแชททางเพจข้อความอันนี้คือโจรนะคะ โจรเขาสร้างเพจมาหลอกนะ จะให้โอนตังไปอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งร้านขายจริง เขาก็ต้องมีการโอนมาจอง ถ้าจบออนไลน์นะ โอนมาจอง อยู่ปกติ จบหน้าร้านเขาก็ต้องจอง อ่า วางจองเป็นปกติ แต่ว่าราคารถมันจะต่างกัน อันนี้ พยายามแจ้งลูกค้า ทุกท่านเลยนะคะ ไม่อยากให้โดนหลอก ไม่ ไม่อยากให้เห็นแก่ของถูก ค่ะ ซื้อแพงแล้วได้ชัวร์ ซื้อแพงแล้วมีมาตรฐานค่ะ มันก็ดีกว่าโอนเงินไปให้เขา ห้าพัน หมื่นหนึ่ง เพื่อที่จะไปบอกให้ไปดูรถตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งไปแล้วก็ไม่มีรถให้ดูนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เพื่อความด้วยความหวังดีทุกกับทุกๆท่านนะคะ